เดี๋ยวขอทบทวนนิดนึงมีขดลวดสวมเข้าไปในแกนเหล็กนะครับ อย่างนี้นะฮะแล้วขดลวดอยู่ข้างล่างขดลวดบนเนี่ยจะถูกเหนี่ยวนำให้เกิดไฟมองเห็นไฟนะครับ ต่อไปเป็นการทดลองนะครับอันนี้สำคัญ ก็คือเอาลวดที่มีหลอดไฟเนี่ยสวมเข้าไป มองเห็นนะครับ ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้ามา มองเห็นหลอดสว่างไหมครับ มองเห็นแสงนะเนี่ยกระพริบกระพริบเนี่ย ต่อไปเอาอีกขดหนึ่ง พันเท่ากันนะครับ อีกคนหนึ่งใส่เข้าไป ไอ้ตัวที่เป็นหลอดไฟอยู่ที่มือแล้วนะครับ สังเกตเห็นแสงไหมครับ มีแสงไฟนะครับ แต่เอาสองคนนี้สวมช่วยกัน นะครับสวมช่วยกันไปแล้ว ลองดูนะครับว่าไฟเป็นยังไง ไม่เกิดครับดูใกล้ๆไม่มีไฟครับเพราะอะไรทราบไหมครับ มองเห็นตัวเลขกลับไหมสี่สิบกับสี่สิบ แก้ใหม่ครับ มองดูนะ เราเปลี่ยนละ ให้ตัวเลขไปทางเดียวกัน นี่นะครับหัวคว่ำกับหัวคว่ำ คว่ำลงไปนะครับพอปล่อยไฟมา ติดไหมครับมีไฟสว่างแสดงว่าขดลวดเนี้ยไปทางเดียวกันอ่ะกลับ กลับนะครับขึ้นบน แต่สังเกตไหมครับตัวเลข สี่สิบอ่านเหมือนกันสี่สิบออกไปทางเดียวกันอย่างนี้เรียกว่าแรงดันเสริมกันครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่สวมขดลวดหรือพันขดลวด ชนิดที่ไม่ได้ไม่ได้ระวังนะครับ อย่างนี้นะครับเราสวมลงไป เขาเรียกว่ามันเกิดการหักล้างไม่เกิดไฟครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทดลอง หม้อแปลงก็ดีอะไรก็ดีดูด้วยนะครับว่าพันขดลวดถูกป่ะ จะกลับคืนให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องทำให้ถูกครับถึงจะมีไฟ